คุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาผิวหน้าหรือว่าผิวกายมันคันมันมีผื่นขึ้นอยู่ดีๆก็คันดูเป็นผิวหนังอักเสบแก้ไม่หายสักทีเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะออนมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะที่ทำให้ผิวของคุณเนี่ยสะอาดเนียนชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันนี้เจ้าของเขาพาผลิตภัณฑ์มาแนะนำกันถึงที่เลยค่ะขอต้อนรับคุณป้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณป้อง
ค่ะพี่ก๊อฟ
อืม
<laughs> ยังไงคะพี่
สุกายะไม่ใช่เหรอคุณอ่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าสมุนไพรไทยเนี่ยสุดยอด
อืม
คืออันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของอาการปวดเมื่อยแต่ถ้าใครมีเรื่องของอาการผื่นคันเรื้อรัง
ครับ เออ
ค่ะ
กากเกลื้อนเชื้อราสะเก็ดเงิน จากอะไรก็แล้วแต่พี่ก๊อฟบางทีเนี่ยภาวะความเครียด
ฮะ
อืม
เนาะน้ำที่ไม่สะอาด หรือบางคนภูมิแพ้
ครับ
อืม
ภูมิตกนอนน้อยแพ้เหงื่อ แพ้ภูมิตัวเองพวกเสื้อพงเสื้อผ้าที่นอนหมองมุ้นไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่มันเกิดผื่นหรือบางคนมีโรคประจำตัว
ครับ
กินยารักษาโรคประจำตัวเนี่ยแล้วมันทำให้ผลข้างเคียงกดเกิดเป็นผื่นต่างๆ
เออ
ผื่นเรื้อรังผื่นคัน ผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะคะ เป็นที่หัวบ้างแหละเป็นที่หน้าบ้างแหละเป็นที่ข้อศอกเป็นที่ลำตัวบ้างแหละ
ครับ เออ
นะคะวันนี้เลยบอกว่าเรามีเป็นสบู่ที่เราใส่สมุนไพรไทยที่อยู่ในตำรับยาต้านอักเสบเรื่องโรคผิวหนังโดยเฉพาะ
ครับ
อืม
อัดก้อนมาในรูปแบบของสบู่ให้ใช้งานง่าย
อื
แล้วอันนี้ชื่ออะไรล่ะ
ม
ๆสุขสกินค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าของเดียวกับสุกายะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีอาการคันเรื้อรังนะคะ อักเสบผิวหนังอักเสบตรงไหนผู้สูงอายุบางคนมีปัญหาผิวแห้ง
อืม
ใช่
แห้งแล้วก็ลอก ลอกเสร็จแล้วก็คัน คันเสร็จแล้วก็เกา
บางทีก็เป็นสิว
นั่นไงเป็น
อืม
เออ
สิวคันอักเสบไปหมด หรือบางคนเป็นติ่งเนื้อนะคะ
ฮะ
พอจับไปแล้วมันนูนๆจับไปแล้วมันไม่เรียบเนียนนะคะตัวนี้เราใช้เป็นสมุนไพรสดสกัด
ครับ
เอามาเขาเรียกว่าเอามาต้มนะคะ ในกรรมวิธีของโบราณโบราณแล้วมาอัดก้อนในรูปแบบของสบู่ให้ใช้งานง่ายๆ
เออ ครับ
ใครที่มีคอดำขาหนีบดำรักแร้ดำดำตรงไหนขัดตรงนั้น หรือใครที่มีกลิ่นนะคะกลิ่นเหงื่อกลิ่นแก่บางทีเนี่ยมันจะมีกลิ่นโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเป็นกลิ่นแก่กลิ่นอับตัวนี้มันลดกลิ่นตัวได้ด้วยด้วยวิธีสมุนไพรธรรมชาติ
ครับ อ๋อ ครับ
หนึ่งก้อนปกติห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะวันนี้มาหกก้อนเนี่ยเกือบ
ครับ
สามพัน กว่าบาทแล้วแต่วันนี้ทั้งลดทั้งแถมเอาไปเลยทั้งเซ็ตแบงค์พันมีตังทอน
เฮ้ยยังไง
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปถึงหกก้อนและยังไม่พอร้อยโทรร้อยสายแรกนะเอาไปอีกสองก้อนไซส์หกสิบกรัมนะคะเอาอีกสองก้อนทั้งหมดได้ไปถึงแปดก้อนพร้อมถุงตีฟองอีกหกใบทั้งหมดทั้งมวลจ่ายราคาเดียวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ดูรายการยังไม่ต้องโอนเงินมาให้เดี๋ยวของไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านเหนือใต้ออกตกวันนี้จะส่งเร็วนะคะสั่งวันนี้พรุ่งนี้เตรียมรอรับของเลยกรุงเทพและ
ครับ
ว้า
ปริมณฑลนะ
ว
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
กรุงเทพและปริมณฑลนะกดเบอร์โทรศัพท์ด่วน ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ย้ำค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ที วี เก้ เก้าเก้า แอท ที วี เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวให้ดูขาของคุณแม่นกจันทนาสิริผล
อ่าไหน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 
คุณแม่นกจันทนาสิริผลเนี่ยโอ้โหไปเจอนะคะขาเนี่ยแห้งมาก
ครับโอ
อายุ เจ็ดสิบสาม
้
ปีเนาะพอขาแห้งเสร็จก็เกาเกาเสร็จก็คันคันเสร็จก็เป็นแผลนะคะเป็นแผลเสร็จปุ๊บแม่นกลองเอาสบู่สมุนไพรอัดก้อนสุขสกินไปใช้ดูเพราะตัวนี้มันมีทั้งพลูคาวกระเมงเหงือกปลาหมอมันมีกลุ่มที่เป็นตำรับยาที่ช่วยดูแลเรื่องของรักษาโรคผิวหนังอักเสบโดยตรง
ครับ ครับ
แม่นกก็เอาไปอาบเอาไปฟอกเอาไปขัดเอาไปถูตัวนี้มันเป็น three in one คือสระผมล้างหน้าอาบน้ำได้ทั้งตัว
อ๋
อ๋อ
เป็นเม็ดเป็นผื่นคันเป็นตุ่มคันที่ศีรษะเป็น
อ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นแบบเออสะเก็ดเงินเป็นอะไร
ชันตุ
คือได้หมดเลย
เออ
ที่เป็นผิวหนังอักเสบบางคนขึ้นตรงคางขึ้นตรงหน้าขึ้นตรงลำตัวแขนขา
ครับ ได้ทั้งตัว
ได้ทั้งตัวแม่นกใช้เป็นประจำนะคะโอ้โหขัดหมดทุกร่างกายค่ะไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงบริเวณขานะที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของแบบขุยก็ค่อยๆชุ่มชื้นอันดับแรกมันจะลดคันก่อนเลยพอ
ครับ ครับ
อืม
ลดคันเสร็จปุ๊บไออาการไอ้ที่มันเป็นอักเสบตุ่มนูนเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็โอ้โหสบายเลยดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็ยังมีนะคะตัวนี้นอกจากจะช่วยเรื่องของโรคผิวหนังเนี่ยตอนนี้นี่ขาปกติแล้วอาจจะทิ้งร่องรอยไปนิดนึงแต่อาการคันดีขึ้นนะคะร่องรอยความเป็นขุยไม่มีเลยนะคะเขาเรียกว่ามันไปเพิ่มความชุ่มชื้นเพราะนี่มันคือสบู่ยาที่เป็นตำรับสมุนไพรยาเข้าไปดูแลตรงนี้โดยตรงนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของอาการคอดำไข่ตัวนี้มันช่วยสครับผิวได้ด้วยมันมีมันมีทั้งมหาดอะโรเวราลูกพลับญี่ปุ่นนะคะมะขามพวกนี้มันจะช่วยใครที่ผิวดำตรงไหนที่ดำนะเช่นซอกคอดำบางทีขี้ไคลหนาเป็นปื้ดเลยไประเบิดขี้ไคลเลย
ฮะ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ ฮะ
ข้อศอก
ข้อศอกดำนะคะบริเวณตะ
เออ
ขาหนีบ
ตุ่มดำขาหนีบดำรักแร้ดำตรงไหนดำขัดไปเลยค่ะ
ครับ ถูแรงไหมถูแรงไหม
อ๋อ
ไม่ต้องแรงค่ะเบาๆเท่านั้นเองนะคะตรงนี้ก็จะช่วยได้หรือคนที่เป็นติ่งเนื้อคือจับไปแล้วมันไม่เรียบเนียนติ่ง
เอ อ
ผู้สูงอายุจะมีติ่งเนื้อเล็กๆ
มันขึ้น ผู้สูง ถูกต้องมันจะค่อยๆฝ่อแล้วดีขึ้นนะ
อ๋
โอ
คะและ
อ
้
ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของกลิ่นตัวนะคะกลิ่นเหงื่อกลิ่นแก่กลิ่นอับบางคนเนี่ยแพ้เหงื่อตัวเองนะคะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นแก่เนี่ยมันมาไม่รู้ตัวนะตัวเราเองบางทีไม่ได้กลิ่นเพราะว่าต่อมเหงื่อกับต่อมไขมันมันมารวมอยู่ด้วยกันเนาะ
อืม
ครับ
มันออกเป็นกลิ่นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะคะอ่าอันนี้สมมติว่าเราเจอทั้งมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆนะคะนี่อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราจะมาโชว์กันกลางรายการเลยดีกว่านี่ยังเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ
เรียกว่าฟอกสบู่โชว์ไปเลยว่ามันสะอาด
ฟอกสบู่โชว์ เนี่ย นี่คือหนึ่งร้อยสามสิบกรัมให้ไปเลยใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
หูใหญ่มาก
และเป็นอาบสปาอาบมรกตฟองเยอะมากสูตรเย็นหอมสดชื่นอาบไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งออกมาจากห้องแอร์เลยนะคะแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยถูไปแป๊บเดียวได้คุณผู้ชมดูฟองนิดนึงนะเนี่ยถูนิดเดียวเนี่ยค่ะดูนะคะเห็นไหมคะคือฟองเยอะ
ครับ ฮะ โอ้ฟองเยอะเออ
ใช่ฟองเยอะมากแล้วก็หอมสดชื่นหอมสดชื่นเลยนะคะเนี่ยอันนี้ไม่ต้องถูแรงนะคะถูแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะเนี่ยนี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ยค่ะแป๊บเดียว
ครับ เฮ้ย
หลุดแล้ว
เมื่อกี้คือเป็น
เออ
หลุดแล้ว
ลิปสติกแล้วก็อายไลเนอร์ที่ปกติต้องใช้เป็นพวกเมคอัพรีมูเวอร์ล้างออกที่มีความเป็นน้ำมันแต่อันนี้คือ
ใช่ใช่ใช่มันต้อง มันถูกต้อง
ใช้สบู่ล้างได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะเนี่ยล้างนิดเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเช็ด
โอ้สะอาด
โอ้โ
ให้คุณผู้ชม
จริงๆอ่ะ
ห
ใช่แล้วเดี๋ยวเทียบให้คุณผู้ชมดูนี่อ่าให้ดูนะคะ
ครับ
อันนี้คือที่ล้างมันมีความใสเลยเห็นปะเนี่ยชัด้เลยตรงนี้มีความใสเลย
โอ
มันแบบล้างแค่นิดเดียวใสเลยตรงนี้ดูเห็นไหมค้ำๆหน่อยเห็นไหมคะ
ครับใช่ เออเออ
เนี่ยเห็นไหมชัดเลยตรงนี้เห็นไหมระหว่างเนี้ยนี่แหละค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องผื่นคันอักเสบเรื้อรัง คันเป็นเป็นหายหายนะ
ครับ
บางคนเป็นสะเก็ดเงินนะคะ คันหัวโอ้โหไปไหนอายเขานะ บางคนเป็นสะเก็ดเงินคันทีเนี่ยผิวหนังหลุดลอกไปตามรถตามทางเดินเลย
เออใช่
นะคะ เป็นตุ่มคันเดี๋ยวเป็นเป็นหายหายเนาะเป็นเชื้อรากากเกลื้อนนะคะ คันเรื้อรังศีรษะใบหน้าและลำตัว ตัวนี้ใช้ได้ต่อเนื่องเลยเพราะมันเป็นสมุนไพรไทยแท้ๆไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีเคมีไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีอะไรที่เป็นเคมีเลยนี่คือสมุนไพร
ครับ
อืม
ไทยแท้ๆเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมีอาการต่อไปนี้จัดไปเลยค่ะ เพราะนี่คือโปรที่ดีมากๆเลยนะคะ ดีที่สุดเลยหนึ่งกล่องปกตินะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้หกกล่องนะคะได้ไปถึงนะคะวันนี้คือแบงค์พันมีตังทอนขอแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นซื้อหกกล่องนะคะวันนี้แถมฟรีทันทีอีกสองกล่องนะคะมูลค่าเนี่ยก็แถมกันไปเลยนะคะหกสิบกรัมแล้วยังแถมถุงตีฟองไปให้ด้วยอีกหกใบทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่นี้จ่ายแบงค์พันมีตังทอนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าจะส่งสองร้อยบาทไม่ต้องเสียนะคะจะส่งฟรีทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกกดเบอร์ด่วน
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ให้ดูคุณแม่นกอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่นกจันทนาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วมีปัญหาเรื่องผิวแห้งแห้งจนเป็นขุยเป็นขุยเสร็จก็กันกันเสร็จก็มันคันทั้งตัว
ครับ
นอนไม่ได้อะกลางคืนจะหลับจะนอนทีเนี่ยคันหัวมั่งคันตัวมั่งคันขาแล้วมันเตรียมรามร่างกายนะอย่าปล่อยให้ผิวหนังมันอักเสบนานๆเพราะอักเสบนานๆมันอันตราย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรื่องของความทุกข์ทรมานใจด้วยเรื่องของเสียบุคลิกภาพด้วย
ครับ
เป็นแผลเป็นอะไรไม่ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการคันเรื้อรังวันนี้เรามีเป็นสบู่นะคะที่มีตำรับสมุนไพรที่เป็นตัวยารักษาเรื่องโรคผิวหนังโดยตรงมาอยู่ตรงนี้แล้วนอกจากเรื่องของอาการคันผิวหนังอักเสบแล้วนะคะยังช่วยนะในเรื่องของลดกลิ่นตัวนะคะแล้วก็สครับผิวพวกติ่งเนื้อนะคะที่มันเป็นหูดๆออกมานะบางทีผู้สูงอายุเป็นกันเยอะนะคะพวกกระพวกติ่งเนื้อแล้วก็ปัญหาเรื่องดำนะคะพวกคอดำขาหนีบดำรักแร้ดำตรงนี้ใช้ได้เลยนะคะ
อืม
ครับ
สมุนไพรไทยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่แต่สมุนไพรไทยล้วนๆไม่มีเคมีใดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งก้อนปกติห้าร้อยเก้าสิบบาทหกก้อนคูณเข้าไปเกือบ สามพัน กว่าบาทแล้วไม่ต้องไปจ่ายราคา สามพัน กว่าบาทให้ราคาเดียวแบงค์พันมีตังทอนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นและยังไม่พอนะคะแถมฟรีนะคะไซซิ่งหกสิบกรัมไปให้อีกสองก้อนแถมฟรีถุงตีฟองเอาไปขัดผิวกันอีกหกอันทั้งหมดทั้งมวลจ่ายราคาเดิมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ย้ำค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ค่ะ
อ่าขอบคุณคุณป้องมากๆเลย
โอ้
ค่ะพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก๊อฟขอบคุณ
มากค
ครับ
มากค่ะขอบคุณมาก
อ่า
่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามันคันโดยที่หาสาเหตุไม่ได้
อืม อ้อ
ใช่
สุขสกิน
ค่ะ
นี่ไง
นะครับ